ต้นนี้ด่างหรือเปล่า เห็นมีลายขาวๆนะครับ โชคอย่างดีนะครับที่มาเจอต้นอาเหรงนะครับ สวัสดีสวัสดีนะครับทุกคนก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมปู ตูเช่นะครับ วันนี้นะครับผมก็พาทุกคนครับมาอยู่กัน ในป่าอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็พาทุกคนครับมาเดินเที่ยวป่าครับเดินสำรวจ ป่า ก็เดินสำรวจป่าไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเราจะเจออะไรกันบ้างครับ ไปครับทุกคน นี่ครับทุกคนเรามาเจอต้นไม้ อะไรสักอย่างครับผม ไม่รู้จักนะครับ ว่าชื่ออะไรก็สวยดีนะครับ อาจจะเป็นว่านอะไรสักอย่างนะครับ ใครรู้จักก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ มันคือต้นอะไรนะครับ ก็ดูสวยดีนะครับ นี่ก็จะเป็นลำห้วยเล็กๆครับ มีปลาด้วย น้ำใสเลยนะครับ ครับทุกคนตอนนี้ก็อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากนะครับ ดูฝนตั้งเค้าแล้ว ท่าทางจะตกนะครับ โอ้ในป่าก็ค่อนข้างที่จะมืดครึ้มเลยทีเดียว นะครับเดี๋ยว เราเดินไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าฝนตกนี่เราค่อยหาค่อยหาที่พักกันครับ โอ้ดูต้นไม้ต้นนี้ครับทุกคนโอ้ต้นใหญ่มากครับ ไม่แน่ใจว่าต้นอะไรนะครับ อายุคง เป็นร้อยปีแน่ๆครับตอนนี้ เดี๋ยวผมลองเข้าไป ยืนใกล้ๆดูนะครับ ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ใหญ่มากครับ อายุน่าจะสัก ร้อยปีน่าจะได้นะครับผมคิดว่านะครับ ดูสิครับ ต้นใหญ่มากครับ ความสมบูรณ์ของป่านะครับ เอ๊ะรู้สึกว่าผมจะเห็น ต้นอะไรสักอย่างนะครับ อ่านี่ครับผม ว่านพญาจงอางนะครับ สวยเลยทีเดียวครับโอ้มีลูกจำปาดะด้วยครับ ร่องรอยการอ่าลอกกระรอกกินแล้วนะครับ อันนี้ต้นเล็กนะครับ นี่ครับผม พญาจงอางนะครับตอนนี้ก็เป็น อ่ากระแสอยู่เหมือนกันนะครับ มีต้นเล็กด้วยครับ นี่ครับผม ต้นเล็กก็มีนะครับ สวยเลยทีเดียว เอ๊ะต้นนี้ด่างหรือเปล่า เห็นมีลายขาวๆนะครับ ไม่แน่ใจนะว่าด่างหรือเปล่า หรือว่าเป็นโรค กอเลยครับตรงนี้ นี่ครับเราเดินทางต่ออากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากครับตอนนี้ ไม่รู้จะตกหรือเปล่านะครับ อ่านี่ครับทุกคนเราเดินมาเจออ่าบอนเต่านะครับ บอนเต่านะครับก็ เป็นพืชที่กินได้นะครับ เอาไป อ่าต้มจิ้มน้ำพริกแกงก็ได้นะครับ ก็จะเอาส่วน ยอดข้างในอันนี้นะครับเด็ดมาแล้วก็เอาไป ต้มเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกนะครับ อันนี้ต้นนี้เล็กเกินนะครับ อันนี้ครับต้นใหญ่นะครับ บอนเต่านะครับ อันนี้ครับผมบอนเต่า นี่ถือว่าต้นเล็กนะครับ ต้นอ่าถ้าเกิดอยู่ในที่ที่ น้ำสะอาดอยู่ในริมริมลำธารน้ำสะอาดนะครับต้นจะใหญ่กว่านี้เยอะเลย ครับ อ่านี่ผักน้ำครับ ผักน้ำครับอันนี้ อันนี้ก็กินได้นะครับพาไปแกงส้มครับอร่อย ยอดอ่อนนะครับกินได้ นี่ครับผมเรามาเจอ อ่า พืชสวยงามอีกชนิดหนึ่งครับ นี่ครับผม ก็ไม่แน่ใจนะว่าชื่ออะไรครับแต่ก็ดูสวยดีนะครับ รู้สึกว่าฝนจะตกแล้วครับทุกคน เดี๋ยวไปหาที่พักกันก่อนครับ เริ่มโปรยโปรยลงมาแล้วนะครับตอนนี้ ทุกคน ฝนเริ่มลงมาแรงนะครับตอนนี้ ตอนนี้ผมเจอ ต้นเหรงนะครับเยอะแยะเลยครับตอนนี้เดี๋ยวผมก็ จะเอามาทำเป็น เพิงพักหลังคานะครับ ทำเป็นที่พัก กันฝนได้นะครับ ไปครับทุกคน เอาละครับทุกคน ก็ตอนนี้ก็ แสงมันน้อยหน่อยนะครับเพราะว่า ตอนนี้ฝนตกนะครับ ฝนตกผมก็ หาใบเหรงนะครับหรือใบสิเหรงนะครับมา ทำเป็นที่พักชั่วคราวนะครับ เอาไม่ทันนะครับตะกี้ถ่ายได้นิดหน่อยนะครับ ฝน ตกมาค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็มีเสียงฟ้าร้องด้วยนะครับ ตอนนี้เริ่ม ตกหนักแล้วครับฝน นี่นะครับ ตกหนักเลยทีเดียวนะครับ โชคดีมากนะครับที่เดินมาเจอต้นเหรงนะครับ นี่นะใบเหรง แต่นี้ใบค่อน ใบค่อนข้างเล็กนะครับปกติจะ ถ้าเกิดอยู่ที่ สว่างกว่านี้อยู่อยู่ที่โล่งนะครับต้นใบใหญ่ๆนะครับตอนนี้อยู่ในที่ร่มนะครับใบก็ค่อนข้างเล็กนิดหน่อย แต่ก็พอกันฝนได้นะครับ ใบสิเหรงครับประโยชน์มากมายนะครับ ก็ ชาวบ้านแต่ก่อนก็ใช้ ในการมุงหลังคานะครับนำมามุงหลังคา บ้านเป็น มุงหลังคาขนำนะครับ ตอนนี้ ตกลงมาหนักแล้วครับทุกคน ก็มีลมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ฟ้าก็ร้องไม่หยุดนะครับตอนนี้ ที่ผมนั่งตอนนี้นะผมก็ใช้ ใบเหรงนะครับรองนั่ง นะครับ นั่งในพื้นแบบนี้เนี่ย ปกติไม่ค่อยจะดีนะครับ เพราะว่าเสี่ยงพวก สัตว์มีพิษนะครับแต่ว่าผมทำไม่ทันนะครับฝนมันมาซะก่อนนะครับ ทำไม่ทันก็เลยเอาแบบ เร็วๆนะครับ ก็ได้แค่นี้ครับผม หลังคา ครับ ตอนนี้ก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดนะครับ เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ โชคอย่างดีนะครับที่มาเจอต้นเหรงนะครับ เราก็เลย ทำที่พักได้ทันนะครับ แต่ก็เกือบไม่ทันเหมือนกันนะครับ มี เปียกๆบ้างนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีทีท่าที่จะแล้งนะครับทุกคน ตกหนักอยู่เรื่อยๆนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็ใกล้เริ่มเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าฝนไม่หยุดตกนะครับผมก็ต้องคงต้องฝ่ากับทั้งกลางฝนแบบนี้ผม ก็น่าจะกลับทั้งฝนตกแบบนี้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ ไม่ได้พาไฟไม่ได้พาอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็แค่พาทุกคนนะมาเดินเล่นในป่านะครับ ก็ ไม่นึกนะครับว่าฝนจะ ตกหนักขนาดนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับก็มีต้นเหรงนะครับ ต้นเหรงหรือว่าต้นสิเหรงนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ตรงนู้นก็มีนะครับ แต่ว่าต้นใบมันค่อนข้างเล็กนะครับ เพราะว่าอยู่ในใต้ป่านะครับ ใต้ป่าแบบนี้เนี่ย ใบค่อนข้างจะเล็กนะครับ ถ้าเกิดอยู่ในที่โล่งแจ้งนะครับ ใบใหญ่มากๆนะครับ ใหญ่กว่านี้ประมาณสองสามเท่านะครับ ตรงนู้นก็มีนะครับ มีเยอะแยะเลยครับ โชคดีมากนะครับ ที่เดินมาเจอ มาฝั่งนู้นก็มีนะครับ ข้างหลังก็มีนะครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มซาลงแล้วนะครับ อ่า เริ่มเบาลงแล้วนะครับ เดี๋ยวคาดว่าน่าจะสัก อ่าให้ฝน ให้ฝนหยุดอีกสักนิดนะครับ เดี๋ยว ค่อยเดินทางกลับบ้านกันนะครับ ตอนนี้ก็ยัง ตกอยู่นะครับ แต่ว่าตกไม่หนักเหมือนตะกี้นะครับ นี่นะครับทุกคนต้นสิเหรงนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าต้นเหรงนะครับ ใบของเขานะครับมีประโยชน์มากมายนะครับ ใช้ ส่วนใหญ่ก็ใช้ในการมุงหลังคาบ้านนะครับ ของคนสมัยก่อนครับ เดี๋ยวนี้ก็ยังมีนะครับ ยังมี ใช้อยู่นะครับ ต้นโตๆหน่อยเนี่ยนะครับ ก็ ใช้ เอายอดนะครับมากินได้นะครับ ยอดค่อนข้างหวานเลยทีเดียวครับ เอาไปเลี้ยงด้วงก็ได้นะครับ ด้วงชอบมากเลยครับ เหรงนะครับ ยอดเหรงนะครับ ด้วงจะชอบมาก นี่มีเยอะเลยนะครับ โชคดีมากนะครับ ที่เราเดินมาเจอ เราได้ทำที่พักหยุดฝนได้นะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ ฝนก็เริ่มหยุดตกแล้วนะครับ ก็มี โปรยปลาย นิดหน่อยนะครับ มีมีน้ำค้างโปรยลงมาบ้างนิดหน่อยนะครับ แล้วฟ้าก็ยังร้อง คำรามอยู่นะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ฝนก็เริ่มหยุดตกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็คงต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ ทุกคน ก็ เริ่มที่จะเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยววันหลังนะครับ ผมค่อยพามาเดินป่าใหม่นะครับ เดินหา ดูต้นไม้ หาพันไม้แปลกๆนะครับ ค่อยมาเดินสำรวจกันใหม่นะครับ วันนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะครับ อากาศก็ไม่เป็นใจนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องคงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะผม ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปวิดีโอครั้งต่อไปนะครับ ก็ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ติชมกันด้วยนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ใครที่ชื่นชอบวิดีโอแนว เดินป่านอนป่า หรือว่าวิถีชนบทนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืม กด ไลค์กดแชร์กด ติดตามกันเยอะๆนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปวิดีโอครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ